Bon's Story วันนี้ขอพาไปชมบอนสีบัวหิมะ บอนสีสีหวานที่น่าสะสมค่ะ Bon's Story บอนสีบัวหิมะต้นนี้นะคะ ก็มีอายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ สีสวยหวานมากเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาแน่นกระถางแล้วค่ะ ถึงเวลาที่เขาจะต้องถูกเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ วันนี้นอกจากแจ็คจะพาไปชมนะคะ ความสวยของบัวหิมะแล้วเนี่ย ก็จะพาไปชมขั้นตอนการเปลี่ยนกระถางบัวหิมะต้นนี้ด้วยนะคะว่า เอ๊ะ เปลี่ยนแล้วจะสวยขนาดไหน แล้วก็เขามีหัวขนาดไหนแล้วนะคะ มาค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะนำไม้ค้ำนะคะ ที่เราค้ำก้านใบของเขาเนี่ย เอาออกก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆนำดินหน้ากระถางอะค่ะ ค่อยๆนำออกมานะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ คว่ำกระถางนะคะ จับด้านก้านแล้วก็เอามือกดดินก็จะออกมาจากกระถางนะคะ และนี่ค่ะ รากของเขานะคะ รากแน่นแล้วนะคะ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆนำดินนะคะ ค่อยๆนำออกนะคะ ออกเบาๆนะคะ ค่อยๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเผลอไปโดนก้านนะคะ โดนใบให้ช้ำเสียซะก่อนนะคะ ส่วนรากนะคะ อาจจะมีขาดบ้างนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกังวล และนี่ค่ะ เห็นไหมคะ หัวกลมๆนะคะ หัวสวยแล้วนะคะ แต่ว่าหัวยังอายุของเขายังไม่ได้เหมาะกับการผ่านะคะ ต้องรอให้อายุเขามากกว่านี้อีกสัก สองสาม เดือนนะคะ ให้หัวของเขาได้อายุที่เหมาะกับการผ่าก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยแจ็คจะไม่ได้ล้างน้ำนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการผ่าหัวเนาะ เราแค่แค่เอ่อจะดูหัวของเขานะคะ แล้วก็ทำการย้ายกระถางนะคะ นี่ค่ะ ดูหัวใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นว่าหัวเขากลมสวยแล้วนะคะ แอบเห็นมีเขี้ยวแล้วด้วยนะคะ แต่เก็บเขาไว้ก่อนนะคะ วันนี้เราทำแค่เอ่อทำการเปลี่ยนกระถางย้ายกระถางให้เขานะคะ ให้เหมาะกับขนาดของเขานะคะ วันนี้แจ็คเลือกใช้กระถางสีขาวนะคะ เพื่อที่จะได้ขับเนาะสีของบอนสีบัวหิมะนะคะ เขาจะได้ดูสว่างสวยน่ารักนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ลองกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ ที่ผ่านการแช่น้ำครบสามวันแล้ว ส่วนดินที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นดินที่ผสมกับใบมะขามแห้งค่ะ ใบมะขามแห้งเนี่ยก็จะช่วยให้กัดสีนะคะของบอนสีเนี่ยให้มีสีที่สวยสดนะคะ เมื่อวางดินนะคะได้ระยะแล้วเนาะก็ นำบอนของเรานะคะลงไปแล้วก็ ค่อยๆนะคะ ใส่ดินลงไปนะคะ ในหน้ากระถาง เสร็จแล้วค่ะ ในหน้ากระถางนะคะจะก็จะใส่กาบมะพร้าวลงไปนะคะนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะโรยหน้าไปด้วยนะคะ เรามาชมความสวยงามของบอนสีบัวหิมะกันนะคะ ใบของเขานะคะมีความค่อนข้างกลมนะคะ พื้นใบค่ะเป็นสีชมพูนะคะ หูใบเนี่ยฉีกถึงสะดือค่ะ ส่วนก้านใบนะคะมีสีเขียว กระดูกมีสีขาวค่ะ ทรงก้านใบของเขานะคะจะไม่ใช่บอนสีทรงสูงนะคะ แต่จะเป็นทรงแบบพุ่มเตี้ยค่ะ แผ่ขยายออก เป็นบอนสีที่มีความสวยหวานมากเลยค่ะ เห็นแล้วก็หลงรักนะคะ เป็นบอนสีชนิดหนึ่งที่ควรเก็บสะสมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบบอนสีบัวหิมะนะคะ แจ็คขอฝากติดตามนะคะ ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ช่องแฟนเพจ Facebook นะคะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ Bon's Story เรื่องของบอนนะคะ พร้อมทำจำนวนเมื่อไหร่นะคะ จะได้มาแบ่งนะคะ เพื่อนๆในแฟนเพจของเรากันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ
Bon's Story